สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องจัดซื้อกันนะครับโปรแกรมนี้นะครับสามารถ จัดซื้อสินค้าแล้วก็ระบุ lot number ให้มันได้นะครับ เพื่อที่จะ ติดตามว่าสินค้าที่เข้ามาเนี้เป็นล็อตไหนล็อตไหนนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่สินค้าคงคลังก่อนนะครับ เข้ามาดูที่สินค้าคงคลังแล้วก็รายงาน สินค้าคงคลัง แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีสินค้า อยู่นะครับ แล้วก็มีวัตถุดิบอยู่นะครับ เวลาที่เรา track สินค้าลงมาเนี่ย มันก็จะมี lot number มีสีเคลือบกันสนิมอยู่ 98.5 หน่วยนะครับ แล้วก็มีอลูมิเนียมแผ่นอยู่ 997 ทีนี้ ตรงนี้จะเป็นเลข lot number เพราะฉะนั้นทั้ง 90 ตรงนี้มันจะโชว์ว่าทั้ง 98.5 เนี่ย เป็นล็อตนี้หมดเลยอยู่ในล็อตเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจัดซื้ออลูมิเนียมนะครับอลูนี่ก็จะเป็นล็อตนี้นะครับ ผมจะเอาอลูมิเนียมกับสี กันสนิมนะครับ เข้ามาล็อตใหม่นะครับ ไปที่การจัดซื้อครับ ไปที่การซื้อนะครับ สร้างนะครับอลูมิเนียม เราจะซื้อระบุว่าเราซื้อกับใคร สินค้าเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ เป็นแผ่นสมมติว่าผมซื้อเป็นแผ่น จำนวน 100 แผ่นนะครับ ราคาแผ่นละนะฮะ 1,000 บาท ทั้งหมด 100,000 บาทนะครับ แล้วก็ เป็นเหล็กเป็นสีเคลือบกันสนิม สีเคลือบกันสนิมนะครับจำนวน100 กระป๋อง เอาเป็น50 ชิ้นก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ รวมราคาออกมาแล้ว ทีนี้ผมจะทำการบันทึกนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อ จากนั้นก็ ไปที่ receive product ก็คือรับของเข้า เวลาที่เรารับของเข้าเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เรากดแก้ไขตรงนี้ แล้วก็จะมีให้เรา บันทึกนะครับว่า ไอ้200 กิโล คือ ไอ้อลูมิเนียมที่รับมาเนี่ยนะครับ200 กิโลกรัม เพราะว่าผมรับมา100 แผ่นเนาะ100 แผ่น แผ่นละครึ่งโล เพราะฉะนั้น ไอ้แผ่น ครับ ตอนนี้ผมจะระบุว่ารับมา 200 นะครับ ส่วน lot number เนี่ยผมใส่ ALU 0002 นะครับ คือ lot number ของล็อตนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เช่นกันครับ ไอ้สี 50 กระป๋องที่ส่งมาเนี่ยผมเป็น color นะครับ 0002 นะครับจำนวน 50 ชิ้นยืนยันนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็ขออภัยครับ เอาใหม่นะครับ ผมรับมา 50 นะครับ 50 เป็น lot number นี้นะครับ กดยืนยันโอเค เรียบร้อยนะครับ กดตรวจสอบเรียบร้อย พอของเข้าไปในสต็อกนะครับ เราจะเห็นว่าจากเดิมเนี่ย ไอสีเคลือบกันสนิมนะครับ จะมี 148 เพราะว่าจากของเดิม มันก็จะเพิ่มเข้ามาเพราะว่าเรารับของแล้วนะครับ จากตรงนี้จะเห็นว่า 98.5 ของเดิมแล้วก็รับเข้ามาใหม่ 50 แต่ว่ามันจะโชว์ว่าล็อตไหนเป็นล็อตไหนนะครับ นี่คือการ track ล็อตต่างๆ ส่วนเหล็กตอนนี้มีอยู่ล็อตเดียวนะครับทีนี้ถามว่าล็อตเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง ก็คือถ้าเราแยกเป็นล็อตเป็นล็อตเนี่ยเราจะรู้ว่าโอเควัตถุดิบล็อตไหนและเราเวลาเราเอามาผลิตเนี่ยมันจะเป็นการเลือกวัตถุดิบมาผลิตแบบ first in first out นะครับ ก็คือต้องใช้ล็อตมันจะใช้ล็อต1ของเก่าให้หมดก่อน แล้วค่อยจะมาขึ้นมาหยิบเอาล็อต2ไปผลิตนะครับ ประมาณนี้นะครับ